ตราจารย์ดรสุจินต์จีนายนนะคะ พร้อมทั้งคณะผู้บริหารนะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรรวมถึงคณะผู้ติดตามท่านรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มาถึงบริเวณในห้องประชุมเอกาทศรสแห่งนี้แล้วนะคะ อีกสักครู่หนึ่งจะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะคะ ในพิธีเปิดโครงการทิศทางคมนาคมไทยกับการพัฒนาสี่แยกอินโดจีน รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทุกท่านนะครับ ผมดรอธิสารวายุภาพ
ค่ะ และสวัสดีค่ะ ดิฉันธัญรัตน์อินเมืองค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ
โดยในวันนี้นะครับ วิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้จัดประชุมสัมมนาเรื่อง ทิศทางคมนาคมไทยกับการพัฒนาสี่แยกอินโดจีน รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการสนับสนุนการเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทั้งนี้โครงข่ายโซ่อุปทานระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียน และจีนก่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมการค้าระหว่างประเทศ การขนส่งรวมถึงท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางที่สำคัญ ที่จะเชื่อมไปยังประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ในแนวระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ และเชื่อมต่อกับระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกที่จังหวัดพิษณุโลก โดยมีจุดตัดที่สี่แยกอินโดจีน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคำนึงถึงความยั่งยืนและการเข้าใจผลกระทบ การใช้ประโยชน์ระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้และระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกที่สี่แยกอินโดจีนจังหวัดพิษณุโลกครับ และขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญดรบุญทรัพย์พานิชการ ผู้อำนวยการวิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ขึ้นกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ท่านรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงคมนาคม ท่านอุปนายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวร ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวร ท่านผู้บริหารจากกระทรวงคมนาคม ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยนเรศวร ท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับ วิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดและกล่าวปาฐกถาพิเศษ ในการสัมมนาทิศทางคมนาคมไทยกับการพัฒนาสี่แยกอินโดจีน รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จากข้อตกลงในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สิบสอง ในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมา ได้มีการทำข้อตกลงให้ประเทศสมาชิกอาเซียนรวมตัวกันเข้าเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยประกอบด้วย สาม เสาหลักได้แก่ ประชาคมความมั่นคงอาเซียน ประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน และประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งเสาหลักด้านประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเกิดเป็นฐานการผลิตและตลาดเดียวในกลุ่มอาเซียน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม ด้านการค้าระหว่างประเทศ ด้านการขนส่ง และด้านด้านการท่องเที่ยวอย่างเสรีของกลุ่มประเทศสมาชิก ประกอบกับพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกมีจุดตัดเส้นทางเชื่อมต่อที่สำคัญของภูมิภาคณสี่แยกอินโดจีน และวิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทานมหาวิทยาลัยนเรศวรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาการคมนาคมสี่แยกอินโดจีน ให้มีศักยภาพสอดคล้องกับขีดความสามารถเชิงพื้นที่ มีการจัดการระบบการขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพ จนสามารถเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมของภูมิภาค จึงได้จัดการสัมมนาทิศทางคมนาคมไทยกับการพัฒนาสี่แยกอินโดจีน รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้น ในการจัดสัมมนาครั้งนี้มีเข้าร่วมสัมมนาจำนวนประมาณ สองร้อย ท่าน ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน และหลังจากการปาฐกถาพิเศษของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จะเป็นกิจกรรมการเสวนาโดยผู้ทรงคุณวุฒิประกอบด้วย ดร.จุฬาสุขมานพ ผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคม รองศาสตราจารย์ ดร.รุตพนมยงค์ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายวิศวะ วิศวะชัยวัฒน์ ประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนจังหวัดพิษณุโลก และนายวชิรศักดิ์เล้าประเสริฐ นายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ผมขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณอีกครั้งหนึ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดและกล่าวปาฐกถาพิเศษ ซึ่งถือได้ว่าจะเป็นช่วยจุดประกายการพัฒนาสี่แยกอินโดจีน ให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและสามารถรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้ครับ
ค่ะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรสุจินต์จีนายนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ขึ้นกล่าวต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านผู้บริหาร กระทรวงคมนาคมนะครับ วันนี้ผมมีความ ปลื้มปิติ นะและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง นะที่ได้มีโอกาสต้อนรับ นะท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และผู้บริหารระดับสูง นะของกระทรวงคมนาคมนะครับ แล้วก็ได้ ถือโอกาส ในการจัดสัมมนา ในหัวข้อ ทิศทางคมนาคมไทย กับการพัฒนาสี่แยกอินโดจีน เพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในวันนี้นะครับ ความจริงแล้วเนี่ย ผมเองได้ ยึดเป็นหลัก และเป็นนโยบายที่สำคัญ ว่าการทำงานของมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ย ต้อง ยึดกระทรวง เปรียบเสมือนรากแก้ว ในการสร้างคนในการสร้างทักษะโดยเฉพาะสร้างทักษะ ให้กับ นิสิต ของมหาวิทยาลัย วันนี้ก็ ก็ขยายความคิดนะครับของ สาม พี นะ Public Private Partnership เนี่ยผมคิดว่าไม่เฉพาะ private เท่านั้นเอง นะแต่ก็องค์กร นะที่เป็นเสาหลัก ในการงานในการบริหารของประเทศเนี่ยนะครับ นะมหาวิทยาลัยต้องเข้าไป นะ ให้เข้าถึงเข้าใจ แล้วก็ จะได้สร้างคน นะได้ ได้ตามความต้องการและมีเป็นคนที่มีคุณภาพต่างๆนี้ด้วย นะผมเองนั้นนะก็คิดว่า ในการเข้าสู่ เอ อี ซี หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย มหาวิทยาลัยต้องปรับตัวเยอะ นะ วันนี้ต้องทบทวน นะกระบวนการ เรียนการสอน ใหม่ นะเพื่อจะให้นักนิสิตนักศึกษาของเราเนี่ยนะครับมีทักษะมากขึ้น วันนี้รู้แต่ทฤษฎี นะแล้วก็รู้อดีตในฐานะผมนะ present กับ future เนี่ย นะไม่ค่อยได้ให้เท่าไหร่ นะซึ่งผมคิดว่า นะคงจะต้องเอาโจทย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ที่เป็น current issue นะที่เป็น problem based หรือที่เป็น case study ต่างๆเนี่ย นะเอามาให้นิสิตทำ นะวันนี้ ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ นะความจริงนโยบายของมหาวิทยาลัยเนี่ยเรากระตุ้นให้นิสิตเนี่ย ได้มีการประกวดโครงการประกวดนวัตกรรม เป็นความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพลังของเขาเนี่ยมีเยอะ นะ ถ้าเราให้เปิดโอกาสให้เขา นะเขาจะ มีความคิดสร้างสรรค์ นะแล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา ให้กับสังคมได้ในอนาคต ก็ได้พยายามไปในทิศทางนี้ นะแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ ยากเย็น แต่ต้องหาวิธีการ ที่จะมากระตุ้น และทำให้สำเร็จได้ก็คือเรื่องของความสามารถ ในด้านภาษา นะในวันนี้เนี่ยภาษาอังกฤษนะฮะก็เป็นภาษาที่มีความจำเป็น ต่อความรู้ แต่ภาษาที่จะไปประกอบวิชาชีพเนี่ย มีอีกหนึ่งภาษาที่ต้องรู้ นะไม่ว่าจะเป็นจีนหรือภาษาเพื่อนบ้านก็ตามณวันนี้เนี่ยต้องใช้มาตรการต่างๆ ที่จะจูงใจ นะให้นิสิตเนี่ยนะได้หันมาสนใจผมผมจะขอยกตัวอย่าง อย่างขณะนี้เนี่ย นะเราส่งนิสิตของเรา นะไปฝึกงานในสถานทูตพม่าอย่างนี้เป็นต้นก็คัด เด็กที่สนใจที่จะเรียนภาษาพม่าแล้วผมคิดว่าถ้าขยายตรงนี้ออกไปมากๆเนี่ย นะการพัฒนา บัณฑิตของเราเนี่ยนะครับในเรื่องภาษาก็จะดีขึ้นมันต้องมีสิ่งล่อใจต้องมีเทคนิควิธีการต่างๆนะวันนี้ก็ ก็คิดว่า ความจริงแล้วเนี่ยก็อยากจะกราบเรียนท่านรัฐมนตรี นะว่าทางมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยนะครับก็ได้มีความสัมพันธ์กับทางกระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะในเรื่องในเรื่องของการขนส่ง นะมีโครงการ การขนส่งระบบจราจรต่างๆที่ทำร่วมกับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนเรศวรกับทางกระทรวงคมนาคมอยู่หลายโครงการด้วยกัน นะเพราะนั้นก็คิดว่า สิ่งเหล่านี้ครับคงจะต้อง กราบเรียนว่าจะต้องสานต่อไปนะครับเพื่อ สร้างคน นะให้มีความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาสร้างคนให้มีความรู้ความสามารถในการสร้างนวัตกรรมให้กับประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ ในการนี้เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทางมหาลัย ได้มีนโยบายที่จะจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ จากการเสวนา ให้เกิดขึ้น ในวันนี้ก็เน้นในเรื่องของ แนวทางการศึกษาการพัฒนาสี่แยกอินโดจีน ให้เป็นยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์ของภูมิภาคต่อไป ในนามของมหาวิทยาลัยนเรศวร ผมขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี ท่านผู้บริหารของกระทรวงคมนาคมท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะ ด้วยความยินดียิ่งครับ ขอขอบพระคุณครับ